คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว เรื่องจากเมล เชิญ
เชิญเลยเหรอคะ
เชิญเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเยอะเดี๋ยวค่อยมาเมาส์กันวันนี้อยู่กันแบบยาวๆ
อ๋อได้ค่ะเพราะเวลาเหลือเยอะใช่ไหมคะ
อ่าๆ เหลือเยอะเหลือเยอะ
อ๋อเห็นพี่ขิงบอกว่าเดี๋ยวเล่าอีกเรื่องด้วยนี่คะ
เนี่ยมีเรื่องเมลจากขิงด้วย
อ่าโอเคค่ะได้ค่ะ
ยาวไป เชิญ
เนี่ยกดดันเลยถือกระดาษเข้ามา
เฮ้ย
ขอขออนุญาตใช้แล้วกันนะคะ
เดี๋ยวนะเอ่อ นี่คือระบายเมลเหรอ พอเห็นเจนมานี่คุณคุณทำกันอย่างนี้เลยเนี่ยโอ้โห
ไอ้อันหนูหนูทำเองหนูทำเองค่ะ
โอ้โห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 เลือกเมลเองเหรอ
ไม่ค่ะเขาเลือกให้ค่ะ
ก็ใช่ไงเขาระบายเมล เขาระบายเมลกันอ่าเขาจะ โอ้โหไอ้พวกนี้นี่นะไอ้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 หัวหมอ
<laughs>
<laughs> อาเชิญ
ได้ค่ะ
อืม
ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณพี่ท่านหนึ่งค่ะที่ชื่อว่าพี่มานะค่ะ
อืม
พี่มานะเนี่ยเขาตั้งใจจะไปเที่ยวประเทศลาวกับแฟนเขาค่ะแต่ประเด็นคือจุดเริ่มต้นมันอยู่ที่ว่าเขาข้ามด่านไม่ทันค่ะ
อืม ครับ
เขาก็เลยติดอยู่ที่ประเทศไทย
อืม
ตอนนั้นก็มีแอปพลิเคชันหนึ่งค่ะที่เขาเอาไว้จองที่พัก
อืม
คุณมานะเขาก็เลยเปิดแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะหาที่พักที่ใกล้ที่สุด
ครับ
แล้วก็ดีที่สุดณขนาดนั้น ซึ่งเขาก็ได้ที่พักที่แห่งหนึ่งมาค่ะไม่ไกลมาก
อืม อืม
เขาก็เลยขับรถไปกัน ตอนที่ขับรถไปค่ะพี่แจ๊คลานข้างหน้าเนี่ยมีรถเต็มไปหมดเลย
อ่า
เขาต้องวนหาที่จอดประมาณสามสี่รอบอะค่ะถึงจะเจอที่จอดเขาจอดเสร็จ
อ่า
เขาก็ไปที่ reception ค่ะเพื่อที่จะไปเช็คอิน
อืม
คนที่อยู่ตรงนั้นค่ะเป็นคุณลุงท่านหนึ่งที่พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม
คุณมานะบอกว่าคุยกันไปคุยกันมาก็เหมือนเขาอ่ะไม่อยากให้เราเข้าพักที่ห้องพักแห่งนั้น
อืมอืม
แต่ก็ไม่ได้ไล่นะคะ
อืมอืมอืม
ค่ะ เขาก็เลยเอ่อเหมือนทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆสิ่งที่ทะเลาะกันคืออะไรรู้ไหมคะเขาทะเลาะกันเรื่องหมอนใบเดียวค่ะพี่แจ๊ค
อืม หมอน
ใช่ค่ะคือเขาบอกว่าห้องนอนที่คุณมานะกับแฟนจะไปนอนนะคะมันมีหมอนแค่ใบเดียวค่ะ
อ่า
ซึ่งวิธีแก้ง่ายมากคุณลุงแค่ไปเอาหมอนอีกใบแล้วก็เดินไปส่งคุณมานะกับแฟน
อืม อืม
มันก็จะเป็นหมอนสองใบแต่คุณลุงไม่ทำอย่างนั้นค่ะ
อืม ครับ
คุณลุงเขายื่นกุญแจให้ แล้วก็บอกว่าหมอนก็ไม่มีนะไปกันเอง
อ่า เอา
คุณมานะเขาก็เลยไปกับแฟนค่ะ เขาก็เดินกันไปเรื่อยๆบรรยากาศมันก็เริ่มมืดมืดมืด อ๋อแล้วก็คุณลุงเขาก็บอกว่าห้องห้องเนี้ยค่ะมันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือ
อ่า
ให้เดินไปถึงอาคารท้ายสุดค่ะ
ครับ
แล้วห้องห้องนี้จะเป็นห้องเดียวที่เปิดไฟเอาไว้ข้างหน้าห้องค่ะ
อืมอืม
ตอนนั้นคุณมานะเขาก็ไม่ค่อยเชื่อค่ะเพราะรถมันเต็มไปหมดเลยมันน่าจะมีคนอยู่เยอะ
อืม
แต่ไม่ค่ะพอเดินไปเขาก็เริ่มรู้สึกว่าบรรยากาศมันวังเวงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
มันไม่มีมันเหมือนมันไม่มีคนอยู่เลยอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
เขาก็เดินต่อไปจนไปถึงอาคารหลังสุดท้ายค่ะ
อืม
มีห้องห้องหนึ่งที่ชั้นสองเปิดไฟอยู่หน้าห้อง
อืม
ห้องเดียวค่ะท่ามกลางความมืด
ครับ อืมโอ้โฮ
เขาก็เลยเดินไปกัน
โอ้โฮ
ก็เข้าไปในห้องค่ะบรรยากาศในห้องเขาบอกว่าพล็อตเรื่องเหมือนหนังผีค่ะพี่แจ๊ค
ก็ โอ้โฮ แค่ทางเดินไป เปิดไฟอยู่ห้องเดียวท่ามกลางความมืด มันใช่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
เออ เออ
พอผลักประตูเข้าไปปุ๊บกลิ่นมาค่ะ
เออ
กลิ่นอับมาความวังเวงในห้องแย่เหมือนข้างนอกไม่ต่างกันค่ะ
เออเออ
คุณมานะเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าคืนนี้เขาจะไม่อาบน้ำดีเขาก็เลยส่งแฟนเขาค่ะไปอาบน้ำก่อน
อืมๆ ครับ
ซึ่งแฟนเขาเนี่ยก็ก็อาบได้ค่ะก็ไม่มีอะไร
อืม
ระหว่างนั้นคุณมานะเขาก็เลยค่อยๆเอาของออกจากกระเป๋าค่ะสำรวจนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆ
อืม อืม
เขาบอกว่าเขาอยู่คนเดียวไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันวังเวงเกินไปเขาก็เลยเปิดทีวีให้อยู่เป็นเพื่อนพอแฟนเขาอาบน้ำเสร็จเขาก็เข้าไปอาบน้ำต่อคุณมานะเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำงานพยาบาลค่ะ
อืม อืม
ซึ่งความที่อยู่เกี่ยวกับสายวิทย์ทำให้เขาไม่ได้เชื่อเรื่องผีร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเขาเชื่อแค่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
แต่บรรยากาศนั้นทำให้คนแบบคุณมานะกลัวจนต้องให้แฟนไปเฝ้าหน้าห้องน้ำ
ครับ
เขาก็อาบน้ำอะไรเสร็จก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ
อืม ๆ
มานอนที่เตียง
อืม
ทีนี้เตียงอะค่ะมันจะเป็นเตียงเตียงใหญ่ค่ะ
อืม
นอนกันสองคน
อืม
เขาก็นอนกันปกติแต่ไม่กล้าปิดทีวีค่ะเพราะมันวังเวงเกินไปก็ปิดไฟปล่อยให้แสงทีวีมันก็รันไปของมันเรื่อยๆ
อืม ครับ
แล้วเขาก็นอนคุณมานะบอกว่าจังหวะที่หลับตาแค่หลับตาค่ะเขาก็ได้ยินเสียงตึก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 
อืม อืม
เหมือนเสียงเคาะค่ะ
ครับ
แต่เขาไม่มั่นใจ เพราะมันอาจจะเป็นเสียงอะไรบางอย่างกระแทกก็ได้ เช่นเสียงกันสาด
อืม
กันสาดหลังคากระแทกเพราะว่าลมพัด
ครับ
แต่ว่าเสียงนี้ถ้าเกิดว่ามันดังเพราะกันสาดอะค่ะมันควรจะอยู่ที่จุดเดียวกันใช่ไหมคะ
อาๆครับ
แต่คุณมานะบอกมันไม่ใช่ค่ะไอเสียงตึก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 เนี่ยมันตึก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 รอบห้องเลยค่ะ
อา
แล้วก็วนไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
เหมือนเคาะไปรอบห้อง อืม
เขาก็เลยหันไปถามแฟนเขาค่ะกระซิบเบาๆบอกว่าได้ยินไหมแฟนเขาก็บอกว่าได้ยินค่ะ
อา
ทั้งสองคนได้ยินเหมือนกัน
อา
แล้วเขาก็ทนฟังสิ่งนี้กันตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีสามค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
โดยที่นอนไม่หลับ
อืม
จนอะไรบางอย่างเหมือนทำให้คุณมานะรู้สึกว่าไม่ได้ละต้องลืมตาขึ้นมาดูคุณมานะเขาก็เลยลืมตาขึ้นมาค่ะ
อืม
สิ่งที่เขาเห็นคือทีวีมันก็ยังฉายอยู่ปกติค่ะแสงไฟจากทีวีก็สาดมาแต่ข้างหลังทีวีค่ะมันเป็นผนังโล่งๆเลย
อืม ครับ อา
เขาเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่หลังทีวีค่ะ
อ้อ
โดยที่เงานั้นเรามองไม่เห็นว่า เอ่อผู้หญิงหันหน้าหาเขาหรือว่าหันหลังให้เขา
อืม เพราะมันมืด
ใช่ค่ะมันมืดแต่มันเห็นเป็นเงา
เออเออ เออ
จนกระทั่งผู้หญิงคนนั้นนะคะเขากางมือออกมาแล้วเขาเริ่มปีนปีนกำแพง
เฮ้ย
พอปีนกำแพงปีนไปเรื่อยๆจากกำแพงขึ้นไปบนฝ้า
อืม
แล้วก็มองลงมาหาเขา
อืม
คุณมานะตกใจเขาก็หันไปหาแฟนค่ะแล้วก็ถามแฟนเบาๆเหมือนเดิมว่าเธอเธอเธอเห็นไหม
เออ
แฟนไม่ตอบค่ะแต่บีบมือกันแน่นเลย
ครับ
คุณมานะก็เลยมั่นใจว่าเห็นเหมือนกัน
เห็นถ้าอย่างเงี้ยเห็น
แต่ว่าไม่ทัก
อืม
เขาก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะจะไปไหนไปไม่ได้มันก็มืดแล้วเขาก็เลยข่มตาหลับกันค่ะจนสุดท้ายหลับจริงๆค่ะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
แล้วก็ตื่นมาตอนประมาณหกโมงเช้า
อ่า
ซึ่งหกโมงเช้าณตอนนั้นนะคะพระอาทิตย์มันยังไม่ขึ้นดีมันจะเห็นเป็นฟ้าสีแดงๆอะค่ะแบบมีแสงลำไรลำไรมา
อ่า ครับ
เขาก็ตื่นขึ้นมาตอนหกโมง แล้วเขาสิ่งแรกที่เขาทำคือเขาไปเปิดหน้าต่างก่อนค่ะ
อ่า
เพราะเขาสงสัยว่าไอเสียงเคาะตึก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 อะค่ะ มันใช่เสียงกันสาดหรือเปล่า อาจหรืออาจจะเป็นเสียงแบบหน้าต่างตีมาเขาก็เลยลองทำเสียงดูค่ะมันไม่ใช่เสียงหน้าต่าง
อ่า อ่า
พอเปิดหน้าต่างออกไปมองหากันสาดโรงแรมนี้ไม่มีกันสาด
อ่า
เอาก็ไม่ใช่แล้วเขาก็จับมือกับแฟนวิ่งออกมาค่ะมาเช็คเอาท์ที่ล็อบบี้
ครับ
เช็คเอาท์เสร็จวิ่งไปที่รถค่ะพี่แจ๊ค
อืม
สิ่งที่น่าตกใจกว่าคือหกโมงเช้าค่ะ
อืม
รถที่เขาเคยเห็นมันอยู่เต็มลานอะมันเหลือแค่รถของเขาคันเดียวอะ
ครับ อ่า
หมายความว่า คนไปหมดแล้วในตอนหกโมงเช้า หรือ
หรือไม่มีคนมาตั้งแต่เมื่อคืน
ไม่มีใครรู้ค่ะ
เออเออ
คุณมานะเขาก็ตกใจค่ะ
เออ
เขาก็เลยขับรถไปต่อค่ะก็รีบไปกันตั้งแต่เช้า
เออ
ทีนี้ด้วยความที่แผนมันแผนมันผิดมาตั้งแต่แรกอะค่ะแทนที่เขาจะได้ไปนอนที่ประเทศลาวตั้งแต่วันแรก
ครับ อืม
เขาก็จะต้องหาที่พักค่ะ หาที่พักใหม่ ทีนี้เมืองที่เขาแวะค่ะพี่แจ๊คมันเป็นเมืองที่การที่จะไปได้อะค่ะมันจะต้องเอารถขึ้นไปบนเรือแล้วเอาเรือข้ามแม่น้ำไป
อ่า อ่า
ระหว่างที่รอค่ะเขาก็จองที่พักโรงแรมหนึ่งเอาไว้ แล้วเขาก็เลยหันไปถามคนที่อยู่แถวๆนั้นนะคะคนที่รอเรือเหมือนกัน
ครับ
ว่ารู้จักโรงแรมนี้ไหม
อืม
คนทางนั้นเขาก็บอกว่าอ๋อรู้จักแต่โรงแรมที่คุณจองอ่ะ มันปิดไปสองปีแล้วนะ
อ้าว
คุณมานาก็บอกเฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
อืม
มันจะปิดสองปีได้ยังไงครับเพราะว่าในแอปพลิเคชันมันเขียนเอาไว้ชัดเจนเลยค่ะว่า
อ่า
ยังเปิดให้บริการอยู่
ครับ
ยังเป็นสีเขียวอยู่
อืม
มีเวลาทำการมีเบอร์โทร มีทุกอย่างครบ
อืม
แล้วแอปแอปนี้ค่ะมันจะพิเศษตรงที่ว่ามีแผนที่อยู่ในแอปด้วย
อืม
คือสามารถที่จะเปิดแผนที่ในแอปแล้วก็ตามไปได้เลย
ครับ
เขาก็บอกว่าเนี่ยมันก็อยู่ไม่ไกลมากนะ ก็น่าลองไปแต่ทุกคนก็บอกว่าคุณเชื่อเหอะว่ามันปิดแล้วปิดไปสองปี
อืม
คุณมานะเขาก็กลัวว่าเอ๊ะหรือว่าชาวบ้านจะหลอกเขา
ครับ
แล้วขายห้องหรือว่าจะให้เขาไปพักโรงแรมของตัวเองหรือเปล่า
อืม บิลต์ไง
อ่าใช่
บิลต์ว่าไอ้โรงแรมนี้มันไม่มีแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรนะ ผมมีโรงแรมแนะนำ เออ มันจะมีอย่างงี้
คุณมานะเขาก็คิดอย่างนั้นค่ะเขาก็เลยไม่เชื่อ
เออ เออ
จนกระทั่งข้ามไปแล้วค่ะเขาก็ไปเจอเหมือนเป็นเจ้าของเรือเจ้าของเรือเขาก็บอกว่าเขาก็ยืนยันบอกว่ามันปิดแล้วจริงๆเพราะลูกชายของเขาเคยทำงานที่โรงแรมนี้
อืม อืม
แล้วโรงแรมนี้ปิดไปเมื่อสองปีที่แล้ว
ครับ
สุดท้ายคุณมานะเขาก็เลยลองยกหูโทรศัพท์โทรดูค่ะโทรประมาณชั่วโมงหนึ่งไม่มีคนรับเลยค่ะพี่แจ๊คแต่โทรติดนะคะ
อืม ครับ
เขาก็เลยเอ๊ะหรือว่ามันจะปิดแล้วจริงๆแล้วไม่อัปเดตอะไรแบบนี้ เขาก็เลยเปิดแอปพลิเคชันเดิมค่ะพี่แจ๊ค
อา ๆ
แล้วเขาก็หาบ้านพักที่ใหม่อีกที่หนึ่ง
อา
ซึ่งตอนนั้นเขาก็ได้ที่ที่เหมือนจะต้องเดินเข้าไปในหุบเขาหน่อยอะค่ะจะต้องขับรถต่อไปในหุบเขา
อา
ก็ไปได้บ้านราคาประมาณห้าร้อยหกร้อยบาท
ครับ
ซึ่งมันฟังดูอาจจะสมเหตุสมผลก็โอเคอยู่ห้าร้อยหกร้อยหนึ่งคืน แต่พอไปถึงอะค่ะปรากฏว่ามันเป็นบ้านที่หลังใหญ่มากค่ะพี่แจ๊ค
อืม ๆ
มันเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะแต่ว่าเป็นเอ่อเป็นบ้านไม้ที่มีห้าห้องค่ะ
อืม
คือใหญ่เลย
อืม
มีห้าห้องแล้วก็มีห้องนอนเอ้ยเอ่อขออภัยค่ะห้องน้ำ
อืมอืม
อยู่อยู่นอกอาคาร
อืม
เขาก็เข้าไปดูสำรวจทีนี้อีกจุดหนึ่งที่ทำให้คุณมานะเอะใจคือ
อืม
เหมือนแอปพลิเคชันเนี้ยค่ะมันสามารถที่จะคุยกับเจ้าของได้ในแอป
อา
เขาก็คุยกันถามหากุญแจค่ะ
อา
เจ้าของก็บอกว่าอ๋อกุญแจอะอยู่ในกระถางนะ
เดี๋ยวนะ ไม่มี เอ่อ คนมาต้อนรับ ไม่มีพนักงาน ไม่มีใครมาแนะนำอะไรเลย
ไม่มีค่ะ
ผ่านแอปพลิเคชันล้วน ๆ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ ล้ำว่ะ เออ
ทีนี้เขาก็บอกเอ่อที่ซ่อนกุญแจ
อืม
ก็ไปเอากุญแจมาค่ะไม่ไม่มีใครมาต้อนรับอย่างที่พี่แจ็คบอก
อา อา
เขาก็เปิดเข้าไปดูไปสำรวจค่ะ
ครับ
ในห้องเอ่อในที่พักที่เนี้ยค่ะมันมีห้าห้อง
อา
แล้วประเด็นคือห้าห้องเนี้ยบางห้องอาจจะมีสามประตูค่ะพี่แจ็คคือนอนนอนอยู่ฝั่งซ้ายก็มีประตูทะลุไปอีกห้อง
ครับ เออ
ฝั่งขวาก็มีประตูทะลุไปอีกห้อง
เออ
ตรงหน้าตัวเองก็มีประตูทะลุไปอีกห้องได้
อืม อืม
คือมันประหลาดอะค่ะ
คอนเน็กต์ได้หมดเลยเหรอ?
ใช่ค่ะทั้งห้าห้องติดกันหมดเลย
เออ ครับ
เขาก็เข้าไปนอนค่ะไปไปห้องแรกก็นอนกัน
อืม
นอนกลางคืนเหมือนจะไม่มีอะไรค่ะนอนปกติ
อืม
อยู่ๆแฟนเขาได้ยินเสียงตกตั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 กแก่ตักแก่เสียงตุ๊กแกดังขึ้นมาแล้วแฟนคุณมานะเขาเขากลัวตุ๊กแกเขาน่าจะเป็นเหมือนพี่แจง
อา อา เออ เออ ครับ
<laughs> เขากลัวตุ๊กแกเขาก็เลยปลุกคุณมานะแล้วก็บอกว่าให้คุณมานะหาตุ๊กแกให้เจอว่ามันอยู่ห้องนี้ไหม
อืม อืม
ซึ่งถ้าอยู่เขาจะขอย้ายห้องค่ะ
ครับ
คุณมานะเขาก็เลยตื่นขึ้นมาค่ะแล้วเขาก็พยายามหาสวิตช์ไฟจะเปิดไฟ กดแก๊ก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 ไฟไม่ติดค่ะ
อืม
ก็ไปลองเปิดโคมไฟดูก็ไม่ติดเหมือนไฟโดนตัดทั้งบ้านนะคะทั้งที่ก่อนหน้านี้ไฟเปิดได้ปกติ
อืม อืม ครับ
แล้วยุคนั้นคุณมานะเขาพกไฟฉายค่ะ
อืม
เขาก็เลยเอาไฟฉายขึ้นมาส่องดูทีนี้ไฟฉายค่ะเวลาเรา กวาดเร็วๆอะค่ะ
อืม
มันอาจจะเห็นเงาหรือเห็นอะไรแบบนี้
ครับ
คุณมานะบอกว่าตอนที่เขาเปิดไฟฉายค่ะเขากำลังจะเหวี่ยงมันขึ้นไปบนเพดาน
อืม
แล้วแสงไฟอะค่ะมันผ่านประตูเขารู้สึกเหมือนว่าประตูบานที่ปิดอะมันเปิดอยู่
อืม ครับ
แล้วมันมีเงาของคนอยู่ตรงประตูพอดี
อืม
เขาก็เลยเอาไฟฉายกลับมาส่องที่ประตูประตูมันปิดเหมือนเดิม
อืม อืม
ก็ยังไม่อะไรค่ะ
อุ๊ย
เขาก็เลยค่อยๆส่องหาตุ๊กแก
อืม
แล้วเขาก็เจอว่าตุ๊กแกตัวเนี้ยตัวดำสนิทอยู่ที่หัวเขาพอดีค่ะ
อา
แฟนเขาก็กลัวมากก็เลยบอกว่าย้ายห้องเหอะพี่มานะ
อืม
เขาก็เลยย้ายไปห้องที่สองค่ะ
ครับ
พอย้ายไปห้องที่สองกำลังจะนอนละเขาได้ยินเสียงแกรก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  แต่มันเป็นเสียงสั้นๆ
อืม
เขาก็ไม่ค่อยมั่นใจแฟนเขาก็เลยบอกว่าหรือไอ้เสียงแกรกแกรกแกรกเนี่ยมันคือเสียงตุ๊กแกที่มันเดินย้ายห้องมาหรือเปล่า
อืม โอ้โฮ เออ
คือด้วยความกลัวค่ะเขาก็แบบ
เออๆ
เอ๊ะหรือเราย้ายไปอีกห้องหนึ่งไหมคะที่มันไกลกว่านั้น
อา
ก็เลยย้ายกันไปที่ห้องที่สามค่ะ
อืม
ทีนี้ห้องที่สามค่ะกำลังจะหลับละ เสียงแกรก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 เนี่ยมันดังเหมือนเดิมค่ะ
อืม
เพิ่มเติมคือมันดังเหมือนไอเสียงตึกตึงตึงที่อยู่ไทยคือมันเป็นเสียงแกรกแกรกแบบวนรอบห้องอะค่ะ
ครับ อืม
จนตอนนี้ฟังไปฟังมามันเหมือนเสียงคนที่เอาเล็บขูดกับผนังไปเรื่อยๆอะค่ะเหมือนพยายามหาทางออกอะไรแบบนั้น
อื มๆๆ ครับ
คุณมานะเขาก็ถามแฟนว่าได้ยินไหม
อืม
แฟนเขาก็หันมาบอกว่าได้ยินได้ยินเหมือนกัน
อาๆเออ
จะย้ายห้องไหมล่ะ คุณมานะก็บอกย้ายย้ายอีกห้องหนึ่ง
ครับ ครับ
ไปห้องที่สี่ค่ะ
โอ้โฮ
จังหวะที่คุณมานะกำลังเปิดประตูจะเข้าห้องที่สี่ค่ะ
อืม
เขาได้ยินเสียงดังแอ
อา
ดเปิด
เออ
เปิดสวนมาแต่ไม่ใช่ประตูบานที่คุณมานะกำลังจับอยู่ค่ะ
ครับ
เขาฉายไฟกลับไปที่อีกฝั่งหนึ่ง
อืม
แล้วเขาก็เจอว่าประตูบานที่อยู่ตรงข้ามเขาอะค่ะ
อื้อฮือ
มันเปิดอยู่
อื้อฮือ
เขาไม่ได้เห็นคนยืนอยู่ตรงนั้นนะคะพี่แจ๊ค
อืม
แต่ปกติมันจะมีขอบประตูใช่ไหมคะเขาบอกมันมีหัวคนนะคะมันยื่นออกมาแบบเนี้ยค่ะ
อืม ชะโงกมา
ชะโงกมาเหมือนแอบดูว่าทำอะไรกันน่ะ
อา เออ เออ
แล้วมันก็มีเสียงดังขึ้นมาว่า
อา
สบายดี
สบายดี
ภาษาลาวแปลว่าใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
เหมือนทักทายสวัสดีเออ
มันเป็นเสียงดังขึ้นมาแบบสบายดี
เออ
สบายดี
เฮ้ย
สบายดีไปเรื่อยๆแบบเนี้ยค่ะคุณมานะเขาก็ตกใจค่ะเขาก็เลยเปิดประตูห้องที่สี่แล้วก็วิ่งเข้าไป
อืม โอ้โฮ
ประเด็นคือพอวิ่งเข้าไปอะค่ะเขาได้ยินเสียงดังตึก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 เหมือนหัวคนคนนั้นนะคะออกมาแล้ววิ่งตาม
อืม ครับ
เขาก็เลยเปิดประตูต่อไปห้องที่ห้าค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
เข้าไปเสร็จ เขาหันไฟฉายไปเขาบอกว่าเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
วิ่งมา
ครับ
แต่พอวิ่งจะผ่านประตูห้องที่ห้าค่ะห้องที่ตอนนี้คุณมานะอยู่อะ
อืม
ผู้หญิงคนนั้นหายไปเลยค่ะ
ครับ
คุณมานะเขาก็เลยลองสังเกตในห้องที่ห้าค่ะมันเป็นห้องเดียวที่เป็นเตียงเป็นเตียงเดี่ยวแบบที่มีสองเตียงอะค่ะ
เออ
อยู่เอ่ออยู่ใกล้ๆกันแล้วตรงกลางที่ขั้นนะคะเป็นหิ้งพระค่ะ
เออ โอ้โห
เป็นหิ้งพระของเรา
โอ้โห
สองคนนั้นก็เลยเลือกที่จะอยู่ในห้องเนี้ยค่ะจนถึงเช้า
อ่าอย่างน้อยเออยังดีเอาอืมอืม
ใช่ค่ะ พอถึงเช้าปุ๊บพระอาทิตย์ขึ้นปั๊บ วิ่งไปเก็บของที่ห้องที่หนึ่งแล้วก็ออกไปเลยค่ะ
อืม
แล้วล่ะแต่ว่ามันไม่ได้จบแค่นี้ค่ะคือคุณมานะเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วไอแอปพลิเคชันเนี้ย
เออ
มันหลอกเขาหรือเปล่า
ครับ
ให้เจอแต่ละอย่าง
อืม
เขาก็เลยเลือกที่จะกลับไปดูที่พักที่แรกที่คนตรงที่อยู่แถวเรือค่ะเขาบอกว่ามันปิดไปแล้ว
อืม อืม
คุณมานะก็เริ่มไม่เชื่อแล้วเอ๊ะมันปิดจริงหรือเปล่า
ครับ
เขาก็เลยไปตาม map ในแอปพลิเคชันนั้นค่ะ
อืม
ไปเรื่อยๆไปเจอว่าโรงแรมแห่งนี้มีอยู่จริงค่ะ
อืม
แต่ปิดไปแล้วค่ะ
อ่ะปิดจริง
ปิดจริงค่ะ
เออ
ล้างเลย
เออ
แบบที่ปีสองปีก็คือเชื่อเป็นของจริง
ครับ อืม
จังหวะนั้นคุณมานะเขาก็เลยหยิบแอปเดิมค่ะขึ้นมาเพื่อที่จะเช็คอีกครั้งว่าจุดที่เขายืนอ่ะมันตรงกับ map จริงๆใช่ไหม
อืม
ปรากฏว่ามันขึ้นว่า error ค่ะ
อ้าว
แล้วเขาก็เลยกดออกจากแอปกดปิดแอปแล้วก็กดเข้าไปใหม่
เออ เออ
ไอโรงแรมที่เขาจองอะค่ะมันไม่มีอยู่ในนั้นแล้วค่ะ
ฮะ
มันหายไปเลย
โรงแรมหายไปจากแอปเหรอ
ใช่ค่ะ
บ้า
มันขึ้นว่า error มันก็หายไปเลย
เออ
เขาก็เลยสงสัยจนถึงตอนนี้ว่าสรุปแล้วคือโรงแรมเนี้ย มันเข้าไปอยู่ในแอป
เฮ้ย
มัน error หรือว่ามันยังไง
เออ เออ คือไม่รู้ว่าโรงแรม มันเข้าไปอยู่ในแอปหรือแอปมันมีโรงแรมแล้วโรงแรมมันมันออกไป แล้วยังไงวะ
แต่คุณมานะเขาบอกว่าตอนที่เขาจองอะค่ะเขามั่นใจว่ามันเปิดเพราะว่าเบอร์โทรอะมันก็โทรได้
เฮ้ย เออ อืม
แล้วมันเขียนเอาไว้ว่า status เหลือหนึ่งห้องค่ะ
อืม
คุณมานะก็เลยจอง
โอ้โหแล้วห้องที่ได้ไปนะเอาจริงๆถ้าพระเจ้าประคุณเอ้ยผมก็ไม่เคยเจอห้องอะไรที่มันมี ประตูเยอะอะไรขนาดนั้นวะ ประตูบ้าอะไรมันจะ connect ได้ทุกห้องขนาดนั้น
มันน่ากลัวนะพี่แจ๊ค
ถึงขนาดเลือกได้เลยว่าโอ้โหเจอผีห้องนี้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปห้องสองโอ้ห้องสองเจอไปห้องสามห้องอะไร อะไรก่อนคืออย่างว่านะด้วยด้วย ด้วยความเป็นต่างประเทศ
ค่ะ
ใช่ไหมเราก็ไม่เข้าใจหรอกครับว่าเออเขาสร้างแบบนั้นมาทำไมมันอาจจะเป็นสไตล์ของเขาเหรอ
ใช่ อืม
ไม่มั้ง
อยากอยากให้ปาร์ตี้กันเหรอ <laughs> เดินทะลุได้ทุกห้อง
เอ อ สมมุติว่าเอามาพักกันได้หลายห้องเอาเปิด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 โอเคพอเข้าใจได้แต่แต่มันมันมันเยอะไปไหมอ่ะ
จริงห้าห้อง
ปกติมันจะ connect กันแค่สอง
ค่ะ
สองสองแต่นี่คือทุกห้องเนี่ยอ่ะสมมุติว่าห้องนี้อยู่ตรงกลางเท่ากับว่าซ้ายขวาเป็นประตูหมดเลย
อืม
ยังไม่รวมประตูหลักที่เราจะเดินเข้าไปอีกนะ
ค่ะ
ถูกป่ะประตูหลักเดินเข้ามาปุ๊บกลางห้องมองคิดง่ายๆซ้ายก็ประตูขวาก็ประตูห้องข้างๆล้วนๆมีความสุขไหม
ใช่ ไม่
เออคนสร้างมีความสุขไหมเอาดิ
หรือเป็นเคล็ดอะไรเขาหรือเปล่าคะ ไม่รู้นะไม่รู้
หรือมันอาจจะเป็นแนวของเขาว่าทุกห้องถ้าสมมุติว่ามามากันเยอะๆสามารถที่จะ enjoy กันได้
เป็นไปได้ค่ะ
เป็นไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เออแต่แปลก
อืม ค่ะ
ด้วยความที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านเขาอาจจะ เป็นแบบนั้นก็ได้เพราะว่าเท่าที่ผมทราบมา เอาพูดกันเลยก็แล้วกันว่าถ้าเป็นทางสปป.ลาว
อืม
นะครับโรงแรมแบบเกรดดีๆ ที่เป็นโรงแรมเก่าๆนะส่วนมากจะมาจาก
ค่ะ
วังเก่า
อืม
เออมาจากสถานที่แบบ ที่มันมีความเป็นมาแบบเก่าๆเอามารีโนเวทใหม่ให้มันดูเป็นแบบโรงแรมที่มันดูเข้าไปแล้วเหมือนพักอยู่ในในพระราชวัง
ค่ะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันจะดูแบบ เก่าๆดูสวยๆดูน่ากลัวน่ากลัวหน่อยแต่ผมไม่ชอบ พี่พี่พี่ไม่ชอบโรงแรมที่ถูกประดับไปด้วยไม้เยอะๆไม่ชอบ
ค่ะ อืม
กลัวไม้
<laughs> ค่ะ
ฟังเรื่องเยอะไงส่วนมากผีจะมากับไม้
จริงจริง
ผีจะไม่ค่อยสิงปูน
อืม
อ่าส่วนมากแต่อะไรเป็นไม้นะตู้ไม้ เตียงไม้
ค่ะ
โต๊ะเครื่องแป้งไม้
อืม
ห้องเนี้ยอุดมไปด้วยไม้นะอือหือและโรงแรมที่มันมีแบบ เตียงฮะแล้วจะมีเสาขึ้นมา
ค่ะ โอ้โห
สี่เสาแล้วจะมีมุ้งยาวแล้วยก โหน่าน่ากลัว
น่ากลัวน่ากลัวจริงค่ะ
เออนะคือจะจะนึกถึงภาพแบบ โบราณโบราณหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นจะดูน่ากลัวแล้วก็
อืม
โต๊ะเครื่องแป้งตู้โต๊ะกระจกที่มีไม้แล้วเป็นลายฉลุเยอะๆเก่าๆอะไรเงี้ยกลัว
อื
เคยไปนอนโรงแรมหนึ่งที่จังหวัดหนึ่งก็แล้วกัน
ม ค่ะ
นะครับปรากฏว่าเราเป็นคนกลัวอยู่แล้วแต่วันนั้นเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
ที่ปฏิเสธไม่ได้เนี่ย
อืม
เตรียมห้องไว้ให้ นะครับเข้าไปพักจำได้ว่าสมัยนั้นทำงานอยู่เดอะช็อค
อืม
นะครับเข้าไปพักรู้ไหมครับในห้องประดับด้วยอะไร หีบเหล็ก เจน หีบเหล็ก หีบเหล็กแบบเก่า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  อ่าอ่าเก้าอี้โยก
ค่ะ อือหืออันเนี้ยน่ากลัวเลย
เออนะครับแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยเป็นไม้แบบรู้เลยว่าทั้งหมดเลยอ่ะ ของเก่าจริง
อืม
เก่าแบบ คือหีบเหล็กเอามาตั้งไว้ทำไม หีบเหล็กอ่ะ
ประดับไงคะ
ประดับอะไรก่อนหีบเหล็กอ่ะหีบเหล็กแบบหีบเหล็กเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย อ่าแล้วก็เตียงก็เป็นไม้แต่โชคดีเวลานอนกันหลายคน
อื
ก็จะมีเนี่ยทีมงานเดี๋ยวช็อคคนอื่นเนี่ยเขานอนด้วยไม่เอานอนคนเดียวโอ้ไม่นอนแน่นอน
ม ค่ะ
โอ้โคตรน่ากลัวอันนั้นอ่ะคือมันเป็นโรงแรมที่หนึ่งทุกวันนี้น่าจะยังมีอยู่
น่ากลัว อื
น่าจะยังเปิดอยู่
มไปไหมคะลองอีกรอบ
ไม่ไม่เอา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 กลัววันนั้นก็คือแบบ คือพอผู้ใหญ่เขา หาไว้ให้แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ไง
เออใช่ค่ะ
เออนะฮะอันนี้คือเรื่องแอปพลิเคชันพาหลอนไม่รู้เหมือนกันว่าตกลงคือโรงแรมผีหรือแอปพลิเคชันมัน
อืม
error
ค่ะ
หรือเป็นเพราะซวย
อย่างหลังอันอย่างอย่างหลังน่าจะร้อยเปอร์เซนต์ด้วย
คนเราเวลาเจออะไรพวกนี้ส่วนมากก็จะ
ดวงดวงตกดวงตก
เออ ปัดความรับผิดชอบให้ดวงไป ไม่ต้องคิดมากเจน ไม่ต้องมานั่งคิดว่าเอ๊ะเป็นเพราะอะไรยังไม่เนี่ยปวดหัว ดวง ซวยจบ
จริงค่ะ
ง่ายสุดอ่านะครับอันนี้คือเมลเรื่องแรกนะ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมว